คนขาดบอกค่ะ เอาลูกสาวไปคน
วันนี้มาเจอ พ่อค้าตัวเล็กขายส้มตำ
ไอ้นี่อะไรนะแม่ค้าแม่ค้าค่ะแม่ค้าค่ะแม่ค้า
ดูเขาตำนะคะ
หน้าหน่อย
วันนี้สั่ง
มองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย
ตำลาวนะคะ สั่งตำลาวจะให้น้องตำโชว์ฝีมือเลยว่ามันจะออกมาเป็นรสชาติตำลาวแบบอีสานบ้านเฮาไหม อันนี้เป็นปลาร้านะคะ หนูตำมากี่ปีแล้วลูก
ปีนี้
เพิ่งหัดตำปีนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้พี่น้องขาแล้วเบิ้งเนี่ยจะเป็นเก่งขักเนาะเรียนอยู่ปไหนแล้วเนี่ย
ป.5 ตอนไหนเรียน
เรียนอยู่ป .5
ชอบอะไร
คุณอ่ะ
ถ่ายคลิป
อันนี้ใส่ป
สาวทุ่งนาสาวสาวทุ่งนาไม่เอาไม่มีคน
ู ใส่ปูดอง อันนี้อยู่อยุธยาเด้อพี่น้องเด้อมันอีสานบ้านเฮาเด้อนี่เขตจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อันนี้อยู่ห่างจากตัวจังหวัดไหมแม่
ได้
ห่างจากตัวจังหวัดประมาณกี่กิโล
ก็4 กิโล
ไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะนะลูกใส่อยู่แต่ไม่ใส่เยอะนะคะ ไม่เอาหวานเหมือนโคกเมื่อกี้นะคะ มีไก่ย่างพร้อมครับพี่น้อง ขายกับคุณยายใช่ไหมเนี่ย
ได้
อันนี้คุณยายนี่คุณน้า
อ๋อ
เรียนผิดเทอมนะก็ยายเหมือนกันจะคุณน้าได้ไงวะ
ค่ะคุณยายคุณยายทั้งคู่
มะนาวไม่ต้องใส่ถึงขนาดนั้นหรอกลูกใส่แค่สองซีกนั้นก็พอ ใส่แค่สองซีกนั้นก็พออย่างนั้นแหละ เปรี้ยวมากมันก็ไม่อร่อยบางคนก็ไม่ชอบ อ้าว
จับหลายจับหลาย
ตาม มึงเป็นใส่พริกแห้งกับพี่น้อง มีทั้งพริกแห้งมีทั้งพริกสด มีมะเขือ อันนี้เป็นมะเขือเทศ ใส่มะเขือด้วย โตขึ้นมาจะเป็นแม่ค้าส้มตำคนเก่งเลยนั่นเนี่ย
แล้วที่ว่าตอนเย็นเขาเลี้ยงข้าวไหม
เลี้ยงจ้ะเขานึ่งข้าวเหนียว แต่เขาก็หาซื้อกินเหมือนเดิมนั่นแหละ เขาก็มีครัวของเขามาด้วย
อ๋อมีครัวมา
พอดียายไฝมาพักแรมกับพี่น้องมาพักแรมอยู่วัดโพเผือก อันนี้เขาเรียกว่าบ้านอะไรคะนะ
บ้านใหม่ค่ะ
มันมีรถโดยสารเข้าไปในจังหวัดอยู่ใช่ไหม
มี แต่ตอนเย็นนี่ไม่มีแล้วเย็น
คันที่วิ่งผ่านไปเมื่อกี้นี่ใช่ไหมอ๋อ
ตอนเย็นแล้วไม่มี ตอนเย็น
ถ้าอยากไปเที่ยวพรุ่งนี้อ่ะถ้าอยากไปเที่ยวเมืองเก่าอ่ะ
ว่ารถตุ๊กไปได้ถ้ารถตุ๊กเข้ามาแล้วก็ไปได้
อ๋อ ชิมแล้วชิมแล้ว อ๋อให้ชิมก่อนเหรอลูก
แม่ไปส่งยายไหมไง
อร่อย
ว่าไงคะไอกินไหม
อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยค่ะ
คะ ไปข้างหน้าก่อน
มามามานั่งลงมา
คุณอ่ะ ขั้นตอนสุดท้ายคือใส่เส้นมะละกอนะคะครกละ30 บาท
นั่ง
บอกไปข้างหน้าก่อน มาไหนนะไม่ต้องไป
เอาโขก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 
เดี๋ยวให้เปิดเสื้อผ้านะ
จานให้ยายกินบ้างเดี๋ยว
ใส่ถ้วยโฟมนะคะ
เนี่ยนะออยหลานสาวกูลงไปด้วยนะ
ใส่ถ้วยโฟมสวยๆ เป็นร้านส้มตำอยู่ริมถนนครับพี่น้องมีไก่ย่างพร้อมอันนี้ไก่ย่างไม้ละ5 บาทใช่ไหมนะ
ใช่จ้า
ไก่ย่างไม้ละ5 บาทเองนะคะจะไม่เหมือนอีสานบ้านเฮานะคะจะเป็นไก่ย่างแบบ คือทางภาคกลางเพิ่นย่างนั่นแหละครับพี่น้องอันนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
เนื้อค่ะ
เป็นเนื้อมันใช่ไหมคะ
เนื้อค่ะเนื้อ
อันนี้จะเป็นโครงไก่เป็นไก่ย่างใจใฝ่ซื้อแล้ว
ไก่ถอดเสื้อ
2 ไม้จะไปกินกับข้าวเหนียวพอดีข้าวเหนียวไม่ได้ซื้อหรอกมีอยู่ เนี่ยโอเคใส่ถ้วยแล้วนี่หน้าตาออกมาจะเป็นแบบนี้ ชิมจะค้ำก่อน อร่อย
แซ่บหลาย
อร่อยไหมคะ
อร่อยเปรี้ยวก็พอดีถ้าหนูใส่ถึง3 ซีกมันจะเปรี้ยวมาก
เอาช้อนให้เขาลูก
อนาคตของชาติขอให้เป็นเด็กดีนะลูกขอให้ค้าขายร่ำร่ำรวยรวยเจริญเจริญ
รับคนอยู่ไหมเนี่ย
เอาผักนั้นใส่เอาไก่ย่างใส่ถุง
นะ
โอเคผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะนะคะ
รับคนอยู่ไหม รับหมอลำป่ะเนี่ย หางเครื่องไหม